รายงานไปในช่วงที่แล้วนะครับคุณหนึ่งอรรถพลดวงจินดายังอยู่ที่สิงห์บุรีที่อินบุรี ก็ชาวบ้านตอนนี้อาศัยอยู่บ้านกลางน้ำกันความสูงระดับน้ำประมาณ 3-4 เมตร
ค่ะ
ความเป็นอยู่ช่วงนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างเห็นว่าต้องปรับตัวใช้ภูมิปัญญาชาวบ้านกันด้วยคุณหนึ่งพร้อมไหมครับพร้อมแล้วเชิญเลยนะครับ
แม้เขื่อนเจ้าพระยาจะลดระดับการปล่อยน้ำลงมาแล้วนะครับแต่ที่ตรงคันดินแตกหลังชุมชนวัดปราสาทรูรั่วยังไม่สามารถอุดได้นะครับทำให้น้ำยังไหลเข้ามาในพื้นที่อย่างต่อเนื่องนะครับซึ่งวันนี้ระดับน้ำในพื้นที่เองก็ลดลงเล็กน้อยแต่พบว่าในพื้นที่ระดับน้ำยังคงท่วมสูงอยู่นะครับ เมื่อช่วงค่ำวันนี้ทีมข่าวนั่งเรือท้องแบนติดเครื่องยนต์ร่วมกับภารกิจไปสำรวจความเดือดร้อนและช่วยเหลือชาวบ้านกับเจ้าหน้าที่กู้ภัยหน่วยบรรเทาสาธารณภัยราชวารีเหนือ 33-00 ฐานสิงห์บุรีไปที่บริเวณชุมชนหลังวัดปราสาทพบว่าตอนนี้ระดับน้ำลดลงแต่ชาวบ้านยังต้องอาศัยอยู่บนบ้านชั้น2ที่ถูกน้ำท่วมลึกไม่ต่ำกว่า2เมตรเลยนะครับพบว่าชาวบ้านหลายคนเริ่มปรับตัวได้แม้ว่าน้ำจะท่วมรอบบ้านน้ำประปาไม่ไหลจนต้องออกมาอาบน้ำกันหน้าบ้านกันตอนค่ำเพื่อคลายร้อนก่อนเข้านอนนะครับไปฟังเสียงชาวบ้านครับ
ไม่รู้ดินะตั้งแต่น้ำขึ้นไม่ไหลเลยอ่ะ
ตั้งแต่วันนู้นตั้งแต่วันพุธมา
ใช่ใช่ถูกต้องอ่ะ
แล้วทีนี้อาบน้ำหน้าบ้านตลอดเลย
ตลอดเลยทุกวันนี่
ทุกวันเลย ไม่หนาวอ่ะ
ก็หนาวนี่ หนาวกันก็ ธรรมชาติ นะทำไงได้ล่ะ ใช่ไหม ธรรมชาติไปเครียดใกล้แค่นั้นแหละปวดหัวเปล่าๆปวดหัวมันธรรมชาตินะ
ข้างน้ำอ่ะ
ครับผมเกิดที่นี่70 กว่าปีเนี่ยมันก็ท่วมเพยนี่ตั้งแต่สมัยก่อนนี้แล้ว สมัยก่อนนี้ก็ท่วม แล้วตั้งแต่ปู่ย่าตายาย
ส่วนชาวบ้านที่อยู่ริมถนนที่ปัจจุบันกลายเป็นคลองเพราะถูกน้ำท่วมได้ใช้บันไดเข้ามาผูกรัดมัดเป็นทางเดินขึ้นโรงเรือเพื่อรับของ จากที่หน่วยงานและชาวบ้านหรือจิตอาสานำข้าวสารอาหารน้ำดื่มมาให้นะครับนอกจากนี้ชาวบ้านเองยังปรับตัวอยู่กับน้ำท่วมโดยใช้ภูมิปัญญาชาวบ้านมาแก้ปัญหาด้วยการดัดแปลงตะกร้าผ้าผูกโยงด้วยลวดดึงข้ามฝั่งส่งของให้กันกลายเป็นกระเช้าลอยฟ้าข้ามถนนกลางน้ำท่วมได้อย่างชาญฉลาดนะครับไปฟังเสียงชาวบ้านครับ
ของผมเนี่ยคือ บางทีอย่างมีคนทำของทำข้าวมีชุดถุงยังชีพมาแจกเนี่ยครับ และถ้าไม่มีเรืออยากเข้ามาเห็นการเป็นอยู่ของชาวบ้านก็ พวกผมก็จะพาเข้ามาครับ
แต่คือแสดงว่าคือพอเราเนี่ยคือเข้ามาสนับสนุน
ใช่ครับสนับสนุนและบางทีพวกผมก็ จะหาของหาอะไรมาเท่าที่ว่าผมหากันได้ จะมาใช่ครับ อาจจะทั่วไม่อาจจะทั่วถึงมั่งไม่ทั่วถึงมั่งครับ ก็คือตอนนี้ก็ถ้าช่วยได้ก็ต้องช่วยกันไปก่อนครับ
ส่วนเจ้าหน้าที่กู้ภัยที่เข้ามาช่วยเหลือชาวบ้านยอมรับว่าระดับน้ำยังท่วมสูงแม้ว่าจะลดระดับประมาณ 20 เซนติเมตรแต่เชื่อว่าชาวบ้านยังคงต้องอาศัยอยู่กับน้ำท่วมอีกนานนับเดือนนะครับจึงต้องเข้ามาสนับสนุนเรือในการสัญจรเข้าออกช่วยเหลือประชาชนที่เดือดร้อนไปฟังเสียงเจ้าหน้าที่กู้ภัยครับ ส่วนภาพมุมสูงที่ทีมข่าวขึ้นบินช่วงเช้านี้ ครับส่วนภาพมุมสูงนะครับที่ทีมข่าวขึ้นบินเช้านี้นะครับก็จะเห็นว่าตรงคันดินกั้นน้ำก็ยังมีภาพยังมีน้ำที่ไหลลงมานะครับ เนื่องจากเจ้าหน้าที่ยังไม่สามารถอุดรูรั่วได้นะครับทำให้ชาวบ้านที่อยู่ยังต้องอาศัยอยู่กลางน้ำเห็นได้ว่าตอนนี้ ชาวบ้านก็ยังพายเรือออกจากชุมชนที่ถูกน้ำท่วมนะครับซึ่งตอนนี้สิ่งที่ชาวบ้านนั้นจำเป็นมากที่สุดตอนนี้ก็คือเรือในการสัญจรเข้าออกจากบ้านนะครับเนื่องจากว่าในพื้นที่ชุมชนนั้นถูกน้ำท่วมจนต้องใช้เรือพายเข้าออกเท่านั้นนะครับช่วงนี้กลับไปทางสถานีครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ